สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้พี่แลมมี่ก็มาอยู่กันที่บ้านคำแคจ้าพี่แลมมี่พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่จ้าพี่น้องบ้านหลังใหญ่งบน้อยจ้ะพี่น้องอยากรู้จักบ่ว่าทางในนี่เป็นแบบไหนนะจ้ะพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากต้องการสร้างบ้านเนาะจ้ามีพื้นที่อยากสร้างบ้านเป็นบ้านสวนติดตามพี่แลมมาเบิ่งได้เด้อจ้าว่าข้างในนี่สิเป็นแบบใดไปพ้อสร้างเพิ่นเลยจ้ามามาพี่น้องมามาเบิ่งจ้าบ้านหลังงามงามจ้ะพี่น้องตาสะออนตาสะออนจ้ะพี่น้อง บ้านหลังนี้เนาะจ้าเพิ่นก็บอกว่าเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นจ้าเป็นบ้านสั้นเคิงจ้ะพี่น้องพอพี่แลมมาเห็นเนาะจ้าโอ้พี่แลมก็มักหลายจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นจ้ะบันไดทางขึ้นแล้วก็จะมีระเบียงพร้อมเนาะว่าแล้วเราก็สิขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะว่าความงามสิเป็นจั่งใดแน่จ้ะพี่น้องมามาเบิ่งกันจ้ะ
All I do is
พวัดจ้ะ
feels like I can make it
มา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  พี่แลมมี่จะพามาเบิ่งจ้ะ
Giving up is all that I can surrender to you. Take me in your arms and hold.
โอ้ยมางามหลายแท้โอ้ยพอดีจ้ะมาพ้อคนสวยสวัสดีคะ <laughs> อันนี้เป็นเพื่อนเป็นนั่นผู้รับเหมาก่อสร้างบ้านหลังนี้จ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าคุณหลิน
ค่ะคุณหลินค่ะ
จ้ะ คุณหลินนี่ก็จะเพื่อนก็จะเป็นผู้แนะนำบ้านให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อันดับแรกเบิ่งหน้าต่างก่อนจ้ะหน้าต่างคือทรงงามแท้หน้าต่างนี่
ค่ะ อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหน้าต่างสไลด์ค่ะ สไลด์ข้างค่ะอันนี้สไลด์ได้ได้สองข้างนะคะ
หน้าต่างสไลด์ข้างเนาะจ้ะ อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้กว้างแล้วอากาศจะได้ถ่ายเทได้สะดวกอะค่ะ
ถ่ายเท จ้ะ
ถ้าอากาศเอ่อลมเย็นตอนเย็นนี้เราก็บ่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ค่ะ ค่ะ ลมก็จะเข้ามาเย็น
อืมจ้ะ หน้าต่างเนี่ยเฮ็ดจากอิหยังจ้ะ
ขอบขอบเป็นโลมิเนียมค่ะ
อ๋อขอบเป็นโลมิเนียมเนาะจ้ะ
ขอบเป็นโล แล้วก็แล้วก็เอ่อโลชุบขาวแล้วก็ตรงนี้ก็คือสี
สีชาสีเขียว
สีเขียว สีเขียวอ่อนหน้าต่างเห็นไหมคะ
อืมจ้ะ
ก็คือการการเฮ็ดอ่า การออกแบบแล้วก็การที่ว่าเขาจะเลือกเอาขอบโลชุบขาวหรือว่าสีกระจกสีในเนี่ยเขาจะถามเจ้าเจ้าของบ้านก่อน ถึงถึงแม้ว่าแบบมันจะออกมาแบบนี้แต่ว่าในในบางครั้งอ่ะเจ้าของบ้านเพิ่นไปเห็นเพราะเขาสั่งไปสั่งไปนั่นบ่ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นไปเห็นแบบว่า เออบ้านหลังนี้สวยบ่สวยอย่างเงี้ยสิเขาจะถามเพิ่นก่อนว่า หน้าต่างขอบแบบนี้มันจะมีสังเกตเบิ่งนะคะคุณแม่มันจะมีบางครั้งมันจะเป็นสีดำแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
สีดำกระจกดำบางครั้งมันก็จะเป็นสี สีน้ำตาล สีชานั่นสิไหมคะเขาก็ถามเจ้าของบ้านว่า
จ้ะ
มักแบบใดมักสีใดค่ะเข้าไปสิสร้างหน้าต่างมาใส่ให้
อืม อ๋อ จ้ะ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่เจ้าของบ้านชอบเนี่ยสามารถเลือกได้
ได้
แต่ว่าราคาอยู่ในเกณฑ์
ใช่ ราคาอยู่ในเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ค่ะอันนี้เจ้าของบ้านเพิ่นมักสีขาวโทนสีขาวแล้วก็
อืมจ้ะ จ้ะ จ้ะ
อันนี้ที่เขาเลี้ยวเห็นเป็นใสๆเนี่ยแต่ที่จริงแล้วมันเป็นเขียวอ่อนจ้ะ
อ๋อจ้ะ
ถ้าใส่ผ้าม่านแล้วมันจะเห็นเป็นเขียวสะท้อนตรงตรงกระจกนะคะ
อ๋อ มันจะสวย
ค่ะมันสวยกว่านี้อีกค่ะ
อืมจ้ะ อันนี้จะเป็นห้องหยังคะนี่ห้องโถงเนาะแม่นบ่
ห้องโถงค่ะ
จ้ะเอาพาไปเบิ่งห้องต่อไปนะจ้ะบัดนี้
ห้องโถง
โอ้พระวัดจ้ะ
ค่ะ เบื้องอ่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างบนจ้ะลืมลืมข้างบน
สไตล์ค่ะสไตล์เอ่อการการเทศฝ้าตรงนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
อ่าเขาก็จะถามเจ้าของบ้านอีกเนาะค่ะ
จ้ะ
ว่าอ่าแบบของฝ้าเนี่ยมันจะมีหลายอย่างแม่นบ่ค่ะฝ้าฝ้าเขาเอิ้นว่าบ้านเขาเอิ้นว่าฝ้าหลุมเนาะ
จ้ะ
จ้ะมันก็จะมีฝ้าหลุมเหลี่ยมฝ้าหลุมโค้งหรือฝ้าไฟซ้อนจังซี่นะคะ
จ้ะ อืม
อ่าแต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นเพิ่นเลือกแบบนี้ค่ะเขาก็ตามใจเพิ่น
อ๋อ จ้ะ
ก็คือเฮ็ดบ้านตามใจผู้อยู่เนาะ
จ้ะ
อันไฟไฟดวงน้อยๆนี่เขาเอิ้นว่าดาวไล่ค่ะไฟตัวนี้ก็คือตรงกลางเขาเอิ้นว่าไฟซาลาเปา
อืม จ้ะ
ค่ะกันแมลงได้
อ๋อดีดีดีจ้ะ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
แล้วแล้วห้องนี่กว้างเท่าไหร่คะห้องโถงเนี่ย
สามเมตรสามเมตรคูณห้าเมตร
สามเมตรคูณห้าเมตรเนาะจ้ะเนาะอืมไปเบิ่งห้องต่อไปนะจ้ะโอ้กระเบื้องเขาสีงามค่ะจ้ะกระเบื้องเนี่ย
ค่ะ <laughs> กระเบื้องนี้
ลายหินอ่อนผมเห็นลาย
<laughs> จ้ะ
อันนี้คือ
โอ้พี่น้องจ้า
อันนี้ก็เจ้าของบ้านเรียกเองเรียกเอง
อ่า
พี่แหลมมีลืมแนะนำอีกท่านหนึ่งจ้ะ
ลาย
<laughs>
เป็นช่างเอสจ้ะช่างเอสนี่จะเป็นผู้ผู้
ออกแบบเขียนแบบ
ออกแบบเขียนแบบแล้วก็
แล้วก็ควบคุมงาน
ควบคุมงานในการก่อสร้างบ้านจ้ะพร้อมจ้ะพี่น้องช่างเอสสวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่จ้าพี่น้องนี่เด้อจ้าพี่น้องถ้าอยากสร้างบ้านเนี่ยให้ติดต่อช่างเอสได้เด้อจ้า
ค่ะ
สองท่านนี่เพิ่นเป็นแฟนกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าโทรมาจีบเด้อ
อ่าคุณคุณแรมค่ะขอขอนำเสนอไอ้ตรงเห็นเห็นคุณแรมบอกว่าไอ้กระเบื้องสวยเนาะค่ะเนาะขอขอนำเสนอตรงนี้ค่ะกระเบื้องนี่อ่าตามเกณฑ์ราคาที่เขาคุยกันครั้งแรกในในมือเซ็นสัญญาเนาะค่ะระบุในสัญญาก็คือว่าเขาให้ตารางเมตรละสองร้อย
<laughs> จ้า กระเบื้องเนาะจ้ะจ้ะ อืม
ค่ะตารางเมตรหนึ่งเราให้สองร้อย
จ้ะ จ้ะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าพอฮอดมือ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 กระเบื้องมือปูกระเบื้องเนี่ยก่อนจะปูเนี่ยเขาสิพาลูกค้าไปเลือกเองเลยค่ะคุณแรมบ่แม่นว่าอุ้ยฉันอยากเอาอันนี้ละจับใส่เด้อค่ะคือเขาสิพาเจ้าของบ้านไปเลือกเลยว่าห้องโถงใหญ่เนี่ยมักแบบใดค่ะแล้วก็ห้องน้ำชอบแบบไหนเราก็จะออกแบบแล้วเราก็จะอ่าให้ให้ให้เจ้าของบ้านนี่เลือกเลยว่าจังซี่จังซี่ห้องน้ำฉันสิเอาแบบนี้
อืม อ๋อ จ้ะ
อ่าห้องครัวจะเอาลายแบบนี้ค่ะในวงเงินตารางเมตรละสองสองร้อยบาทค่ะ
อ๋อจะมีการจำกัดวงเงินไว้อ๋อจ้ะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านเพิ่นแบบว่าอุ้ยอ่าคุณลินคุณเอสอ่าพี่พี่จะเอาแบบว่าตัวนี้ที่เพิ่นไปชี้เอาแต่ว่ามันเกินสองร้อยอย่างตารางเมตรละสองร้อยสิบห้าบาทอะไรเงี้ยเพิ่นจะเพิ่มในส่วนที่สิบห้าบาทค่ะแต่ค่าช่างนี่เราไม่ได้คิดเพิ่ม
อ๋อ จ้ะ
ค่ะเราก็คิดเฉพาะบิล
อันนี้เป็นค่าของวัสดุ
ใช่บิลบิลแต่ละอย่างเราก็คิดในในใบนั้นค่ะ
อืมจ้ะ จ้ะ อ๋อจ้ะ
ประมาณนี้ค่ะเรื่องกระเบื้อง
เอามาเบิ่ง ห้องต่อไปจ้ะพี่น้องอันนี้ห้องหยังคะนี่
อันนี้เป็นห้องนอนครับ
อันนี้เป็นห้องนอนเนาะจ้ะเนาะโอ้ประตูคืองามจ้ะจ้ะนี่ประตู
ประตูนี้เราก็ให้เจ้าของบ้านเลือกเอง
อันนี้เรียกครับ
เลือกเอาเป็นบ่ค่ะอ๋อ
นะคะ ค่ะ คือเป็นเจ้าของบ้านเลือกเองค่ะ
ของพวกแอร์พวกอะไร
จ้ะ อันนี้เป็นห้องนอนขนาดกว้างเท่าไหร่จ้ะ
ครับ สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบ
สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบจ้ะ
นี่ห้องนอนสำหรับลูกชายลูกลูก
อันนี้ห้องนอนเด็กเนาะมีหน้าต่างให้พร้อมเรียบร้อย
ค่ะห้องนอนเด็ก
มีไฟเรียบร้อย มีปลั๊กให้เรียบร้อย
ก็มีพวกที่ปลั๊กทีวีด้วยก็ระบบไฟ
จ้ะ
เขาเฮ็ดไว้ให้เหมือนเพื่อที่แบบว่าเขา
อ๋อ
ก็มีสายแอร์อะไรเดินให้
เขาเขาจะบอกให้เจ้าของบ้านแบบว่า
อืม
สมมุติว่าติดทีวีแม่นบ่ค่ะอ้าวมาต่อที่หลังอีหยังจังซี่คือว่าบ้านมันจะไม่สวย
อ๋อ จ้ะ
เขาก็เลยแบบว่า อ่าทำให้เลยทำให้ว่า
อ๋อ
อ่า ยู บี ซี จะเอากี่ห้องแต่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 หลัง
จ้ะ
ติดไว้ทุกห้อง
นี้ ทุกห้องค่ะแล้วก็จะสังเกตเห็นสายที่ที่เปื่อยไว้นะคะเพราะว่าแม่นสร้างไว้เรียบร้อยเลยค่ะ
อืม นี่ค่ะ
มันเป็นสาย
สีเขียวๆนะคะ
สายเขียวก็คือ
สายแอร์
เขาเฮ็ดไว้ให้อ่าสำหรับช่างแอร์
ช่างแอร์
อ๋อ
ค่ะถ้าช่างแอร์มาติดนี่ช่างแอร์เพิ่นก็สิบ่ได้มาทุบผนังเขาไหมค่ะบ่ได้มาเจาะผนังค่ะก็คือเพิ่นก็เอาแค่ไฟเพิ่นมาจ้ำก็คือโอเคเลย
อืม จ้ะ
ค่ะเราป้องกัน ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่หลังนะคะ
จ้าพี่น้องบัดนี้เรามาเบิ่งห้องครัวจ้ะปะเนี่ย
ประตูก็สิประมาณนี้นะคะเพราะว่า
อ๋อ อันนี้ประตูห้องครัวเนาะค่ะเนาะ
เราจะไม่ได้ตามใจตัวเองเราไม่ได้ตามใจช่างแต่ว่าเราตามใจเจ้าของบ้านค่ะ
จ้ะ อืม มาเบิ่งห้องครัวค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อ๋อ พื้นห้องครัวนี่ ใช้วัสดุอิหยังแบบใดคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นแกรนิโต้
โอ้
กระเบื้องกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ
จ้ะ
จะสังเกตว่าถ้ากระเบื้องแกรนิโต้นี่ความเงานะคะคุณแรม
จ้ะ
ความเงามันจะมันจะเงากว่ากระเบื้องธรรมดาแล้วค่ะแล้วตรงริมตรงเนี้ยมันสิหน่อยกว่ามันสิหน่อยกว่า
จ้ะ จ้ะ
ถ้าเป็นกระเบื้องบ้านเขาเนี่ยมันสิตรงนี้มันสิกว้างเลยค่ะแต่อันนี้คือเราใช้แบบแกรนิโต้เวลาอ่าเขาเฮ็ดแกงเฮ็ดผัดเฮ็ดอย่างเนี้ย
ค่ะ อืม
ก็คือว่ามันจะทำความสะอาดได้ง่ายค่ะแล้วก็
อ๋อจ้ะ
ครับแล้วก็ทำโทนสีดำขาว
ค่ะคือ
จ้ะ
ให้ให้มันตัดกันดู
อ๋อ
ไม่ให้ผมให้มันตัดกันแล้วก็ ดูดูง่ายระหว่างชั้นล่างชั้นบนถ้าเราจะวางของหรือทำความสะอาดง่ายขึ้น
จ้ะ อืม จ้ะ
คือทางผู้รับเหมานี่อยากตามใจเจ้าของบ้านให้หลายที่สุดค่ะให้เพิ่นมีความสุขเพราะว่าผู้รับเหมาเฮ็ดแล้วก็บ่ได้มาอยู่นำแม่ค่ะ
จ้ะ จ้ะ ตามใจผู้อยู่บ้านเนาะ
ใช่ อันนี้ก็
เราก็จะมีหน้าต่างจ้ะ
ค่ะอันนี้ก็คือช่องระบายอากาศให้ค่ะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ เห็น เห็นมีประตูด้านหลังพร้อม
ใช่
อันนี้เป็นประตู
มี
ขอ
ออกด้านนอก
ประตู
ขอเบิ่งอีกนะคะ โอ้
อ่าคุณแรมคะ
จ้ะ
ประตูตัวนี้นะคะสีขาวตัวนี้อ่าคือเป็นประตู ยู พี วี ซี อย่างดีค่ะเขาเขาเลือกเพราะว่าคำว่า
จ้ะ
ยู พี วี ซี นี่ก็คือ
คือกันแดดกันฝน
มันจะกันแดดได้แล้วมันกันกันฝนได้อ่าถือว่าให้เฮ็ดให้มันเสียหายนะคะเวลาฝนสาดด้วยแดด
อ๋อ ค่ะ จ้ะ ค่ะ แล้วก็จะมีบันไดลงไปข้างหลังบ้านจ้ะ
มันได้กี่ขั้นขั้นนี้
สวยๆ
นี้ก็เป็นที่นั่งนั่งพักผ่อน
อันนี้เป็นหม้องนั่งเล่นแล้วก็ลงไปข้างล่างก็จะมี
ครับ
อันนี้ให้จับพร้อม อันนี้เป็นหลังบ้านหลังบ้านก็จะเป็นโล่งทุ่งนาจ้ะพี่น้อง
มีราว ครับผม
สำบายสำบายเหมาะสำหรับบ้านสวน
รับลมยามเย็น
ลมเย็นดีขนาดนั้น
จ้ะ ลมเย็นบ้านสวนจ้ะ เอาไปเบิ่งห้องต่อไปกันจ้ะพระวัดจ้ะ
คุณแรมคะนำเสนอนะคะอันนี้ก็คือสามารถเก็บของได้นะคะ
จ้ะ อ๋อ อ๋อ ข้างในซิงค์นี่สามารถเก็บของได้
เขาปูกระเบื้องเขาเก็บให้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยหมดเลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะสามารถเก็บของได้นะคะสิ่งของครัว
จ้ะ อันนี้จะเป็นภายในซิงค์เนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นช่องช่องเตาแก๊สเตาแก๊สทางทางแก๊ส
พวัดจ้ะมาเบิ่งทางนี้ จ้ะ
ใส่ใส่เสาแก๊สนี่ก็คือ
อ๋อ
ตรงช่องนี้มันจะยาวกว่ามือเป็นพิเศษเนาะค่ะสามารถเอาเอาเอาตัวแก๊สเข้าไปได้
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
เอาบัดนี้มาเบิ่งห้องต่อไปจ้ะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำเนาะเพราะว่าจ้ะห้องน้ำลายงามงาม
ห้องน้ำ นี่ก็ คือเจ้าของบ้านชอบ เจ้าตัวนี้
เจ้าของบ้านมักลายแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ
เป็น ครับผม
อืมจ้ะ ห้องน้ำโอ้ขอเบิ่งข้างในหน่อยจ้ะเพราะว่า ห้องน้ำข้างในสิเป็นลักษณะ
คือเจ้าของบ้านจะออกจะให้สถาปนิกครับอยู่ร้านเครื่องเขา
จ้ะ
ดีไซน์ให้ คือเจ้าของบ้านให้เจ้าของบ้านเรียกเอาเลย
อ๋อ จ้ะ ข้างในนี่เป็นผนังแบบใดคะเนี่ยเอากระเบื้องแบบ
ว่าชอบอะไรไหน
อ่ากระเบื้องขนาดพ่อ
ใดคะเนี่ย
ยี่สิบคูณ สามห้า
จ้ะ กระเบื้องข้างในก็จะเป็นขนาดยี่สิบคูณสามสิบห้าจ้ะอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะคือว่าให้เจ้าของบ้านเลือกเองจ้ะ
แล้วก็
ใช่ครับคือตามใจเจ้าของบ้านครับ
ตามใจเจ้าของบ้าน จ้ะ
ไอ้สังสังเกตเบิ่งนะคะคุณแรมค่ะสังเกตดูผนังของน้ำนะคะทางนี้คือติดให้หมดเลย
จ้ะ ปิดทึบหมดเลยเนาะจนฮอดเพดานจ้ะ
ค่ะค่ะ แม่นค่ะติดติดให้หมดเลยหมายถึงว่าเวลาเขาทำความสะอาดอย่างสิมันจะง่ายค่ะ
อ๋อ จ้ะ โอ้สวยมากจ้ะ
ค่ะแล้วก็มีช่องลมเล็ก
งานดีจ้ะงานดีงานดีเอาไปเบิ่งห้องต่อไปจ้ะเห็นมีบันไดขึ้นพร้อม
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าบ้านชั้นครึ่งแม่นบ่ค่ะ
ครับเป็นบ้านครึ่ง
จ้ะเพราะว่าจ้ะมีบันไดทางขึ้นพร้อม
บันไดห้าขั้น
เป็นตาฮักตาฮักย่างขึ้นไปนี่เป็นสองห้องเนี่ยค่ะเนี่ย อันนี้ทางขึ้นบันไดจ้ะเนี่ย ย่างขึ้นมาเลยจ้ะ เฮาสิไปเบิ่งห้องไหนก่อน เอาห้องห้องทางนี้ก่อนเนาะ
ห้องใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ก็ได้
จ้ะอันนี้ห้อง อันนี้เป็นห้องนอนเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเป็นจะมีระเบียง
ประตู ว้า
ด้านหน้า
ว ป้าดพวัดจ้ะเปิดขึ้นมา อดิโท <laughs> บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็น จะเป็นประตูสไลด์จ้ะแล้วสามารถใช้ผ้าม่านได้จ้ะเราก็จะมีระเบียงหน้าบ้านพร้อมจ้ะเนี่ย งามจ้ะ ข้างๆก็สิทุนละ โอ้ออกแบบได้งามเลยจ้ะพี่น้อง
อันนี้
จ้ะ ห้องห้องนอนนี่กว้างหลายปานใดจ้ะ
ห้องนอนนี่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรครับ
อ๋อสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรมีห้องน้ำในโตนะจ๊ะเนาะ
ก็เรียกเลื่อนไปเมตร
กระอ๋อกระเบื้องยื่นไปเมตรนึง
ครับผม
ห้องน้ำในโต
นี่ห้องน้ำตัวนะครับ
เป็นห้องนอนใหญ่สำหรับคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ จ้ะ ห้องน้ำในโตก็จะประกอบไปด้วยอ่าชักโครกจ้ะหม่องวางสบู่ยาสีฟันเอ่อเครื่องปรับน้ำทำน้ำอุ่นแล้วก็เอ่อพวกเขาเรียกว่าอีหยังเพราะว่าฝักบัว จ้ะแล้วก็จะมีอ่าง ไว้สำหรับใส่สบู่จ้ะ
เป็น เป็นห้องน้ำมาตรฐานเนาะ
มาตรฐานจ้ะเราก็จะมีนี่พร้อมเอาไว้ถ้า
อ่า
ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มีหม่องแยงกระจกพร้อม
มีกระจกด้วย
จ้ะโอ้ดีดีดีจ้ะ ดีดีดีเอาเบิ่งห้องนอนใหญ่ไปเบิ่งอีกห้องนึงเป็นห้องหยังค่ะบัดนี้
อันนี้ก็เป็นห้องนอน
พอดีเพิ่นมีลูกชายสองคนค่ะ
เป็นห้องนอน เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง เพราะว่าบ้านหลังนี้มีลูกสองคน ก็จะเป็นบ้านสามห้องนอน
บ้าน สามห้องน้ำ
สามห้องน้ำสิค่ะ
ครับผมห้องน้ำข้างล่าง
เอาใส่
ห้องน้ำข้างล่างอีกเลยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าในห้องนี้บ่มีห้องน้ำเนาะ
ครับ ห้องห้องนี้เด็กห้อง
อ๋อ
สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ
ห้องนี้ขนาดกว้างสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบจ้ะ เราก็จะมีหน้าต่าง
ครับ
หน้าต่างบานสไลด์จ้ะ
เป็นบาน เป็นบานเลื่อน
จ้ะ เปิดมาจะเห็นพูดพี่น้อง เห็นธงนาสีเขียวงามๆจ้ะ สวยค่ะ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยไฟ ปลั๊กไฟกับครอบคลุมสุยางสุอันสุแนวจ้ะ
อันนี้ อันนี้จะสังเกตนะคะคุณแรมคือ
จ้ะ
มาตรฐานของทางไฟฟ้าเขาจะใส่อ่าปลั๊กสามขานั่นก็ค่ะ
จ้ะ
คือ ในในการสร้างบ้านนี้เขาจะแถมให้หมดเลยคือระบบ safety อยู่ของไหนก่อนมันจะมีเขาเรียกอะไรนะตู้ตู้ control ค่ะ
อ๋อ ตัวควบคุมไฟเนาะ
ค่ะแล้วก็วางสายดินค่ะวางสายดินแล้วก็ต่อ
สายกาว
ต่อต่อสายกาวให้ค่ะเรียบร้อยค่ะสมมุติว่าเจ้าของบ้านเพิ่นจะไปขอไฟฟ้ามายังเสียค่ะการไฟฟ้ามาตรวจก็คือผลงานของช่างเอฟนี่ผ่านทุกหลังค่ะเรื่องไฟฟ้าก็ต้องห่วงนะคะ
อืม จ้ะ
คือผ่านทุกหลังค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆจ้ะ
ปลั๊กไฟนี่ลักษณะเด่นของผลงานช่างเอฟเนาะค่ะอันนี้เราก็สินอกเหนือแบบนิดนึงคือเราจะอำนวยความสะดวกให้เจ้าของบ้านคือคือแรกสังเกตเบิ่งว่าของมี
จ้ะ จ้ะ
มีมีปลั๊กไฟหนึ่งสอง
สี่
สามสี่ห้าจุด
อ๋อ มีหาจุดเนาะ
จุดสูงเขาความสูง
ค่ะ อันนี้คือแนวแถมของเราล่ะนอกเหนือจากแบบเราก็สิมาแถมไปว่าเออ
จ้ะ จ้ะ
อำนวยความสะดวกให้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นตู้ control ควบคุมไฟจ้ะ อันนี้ก็จะปล่อยไปตามเฟสเนาะ ตามห้องต่างๆจ้ะนี่จ้ะ
แม่นค่ะมันจะเป็นควบคุมไอ้ตู้เย็นแอร์
จ้ะ
ที่แยกแยก
ค่ะแยกสมมติว่ามีเกิดการไฟไฟช็อตหรือไฟดูดจุดไหนมันก็จะดีดเฉพาะจุดนั้น
อ๋อ อืมจ้ะ
ค่ะสมมติว่าเขาจะรู้เลยว่าเครื่องไฟฟ้าไอ้ อะไรนะเครื่องสมมติว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเขาเนี่ย
จ้ะ
มันมันมีปัญหาแม่นบ่ค่ะตัวเนี้ยมันจะดีดปึ๊บเลยจะดีดตรงเขาสินำไปแล้วเขาจะรู้ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเขาอ่ะมีปัญหาเรื่องไฟฟ้า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าจ้ะ แสงไฟสวยๆเพราะว่าลองถ่ายไปทางนี้แล้วจ้ะ
สวยค่ะมุมนี้
สวยนี่
หน้าต่างตรงนี้ก็สวยนะคะ
นี่ เบิ่งเบิ่งหลอดไฟจ้ะ งามจ้ะ งามงาม จ้ะ แสงไฟ มีรอบห้อง มีทุกห้องจ้ะ แสงไฟ สวยมากจ้ะ
พอออกจากห้องห้องโถงออกมาแล้วเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็จะมีระเบียงหน้าบ้านเนาะค่ะตรงนี้นะคะ
นี่คือ
ค่ะ
อันนี้ออกแบบให้เจ้าของบ้าน
จ้ะ
<laughs>
อันนี้คือเป็นส่วนเขียนของเจ้าของบ้านที่ออกแบบให้
จ้ะ
ว่าให้มันมีสีสันเข้ากับตัวบ้าน
จ้ะ
เขาเอิ้นว่าโมเดิร์นเนาะคุณแรมเนาะคู่มือนี่ก็คือมีสีส้มสีดำจังซี้ค่ะเขาเอิ้นว่าโมเดิร์นคืนมองมามันก็จะเป็นจุดเด่นของบ้านนะคะหน้าบ้านคือเป็นจุดเด่นอีก
แม่นจ้ะ อ ม จ้ะ จ้ะ
อย่างหนึ่งของหน้าบ้าน
จ้ะ
Find my rest and I can see you lead me. You, you make me whole.
Again. Your love
สูงเท่าไหร่คะเนี่ยคุณหลิน
ช่างเอสสูงจากพื้นเท่าไหร่ตรงนี้
ตรงนี้
ไอ้นี่พ่อ
อยู่ที่เมตรเก้าสิบครับ
เมตรเก้าสิบเนาะค่ะ
จะเป็นสองระดับค่ะ
ระหว่างระหว่างคานนะครับ แต่ว่าสูงจาก
อ๋อ จ้ะ
พื้นบ้านข้างบน
อันนี้จะสูงเมตรเก้าสิบจ้ะเฮาก็สิลบได้พอดีเนาะ
ครับ
จ้ะ
อันนี้อยู่ที่สองสองเมตรสามสิบ
อ๋อส่วนข้างบนเนี่ยสองเมตรสามสิบจ้ะเนี่ย
ครับผม สองเมตรสามสิบ
แต่ว่าตัวคานบ้านนี่เมตรเก้าสิบ
ครับ
ค่ะมันก็จะมีสองระดับค่ะคุณแรมไอ้อยู่ฝั่งนั้นมันจะสูง
จ้ะ จ้ะฝั่งนั้นจะสูงกว่าสำหรับการหม่องจอดรถได้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วข้างล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำ
อีกจ้ะ เมื่อกี้เขาย่างขึ้นไปมันจะเป็นห้องห้องโถงใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
กับห้องนอนเด็กน้อยเนาะ
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้จะสูงสูงกว่าหม่องเมื่อกี้นี่เนาะจ้ะ
ครับผม
อันนี้สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
สามเมตรยี่สิบ
สามเมตรยี่สิบอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับการจอดรถได้
ครับ
ประมาณสองสามคันเนาะ
ครับ
จ้ะเอาพี่น้องจ้ะถ้ามักถ้าฮัก อยากให้ช่างเอสไปก่อสร้างบ้านให้สามารถติดต่อมาได้เด้อจ้ะพี่น้องช่างเอสนี่เป็นคนบ้าน
บ้านโนนคูน
บ้านโนนคูน
ครับผม
จ้ะแต่ว่าไปอยู่กับคุณภรรยา
ครับอยู่บ้านหันใหญ่
อยู่บ้านหันใหญ่เนาะจ้ะเนาะอำ
ตอนนี้ สำนักงานเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหันค่ะ
อ๋อมีสำนักงานตั้งอยู่บ้านหัน
หจหจกช่างเอสโป่งทองค่ะ มีหน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างด้วย
อ๋อ จ้ะ
ค่ะ
เมื่อกี้เฮากับพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะบ้านหลังใหญ่งบน้อยสไตล์โมเดิร์นจ้ะเหมาะสำหรับการไปปลูกบ้านสวนน้อยๆจ้ะพี่น้องอ่าเมื่อกี้เฮาเบิ่งกันแล้วแต่ว่าเฮายังบ่รู้ราคาเลยว่าบ้านหลังนี้น่ะใช้งบหลายปานใดจ้ะพี่น้องคุณลินจ้าใช้งบหลายปานใดจ้ะ
ค่ะ อ่า งบประมาณหลังนี้ทั้งหมดเนาะค่ะ ใช้ใช้งบอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น อันนี้คือราคารวมตอกเสาเข็มนั้นนะคะคุณแรม คือบ้านหลังนี้ก็คือตอกเสาเข็มนำ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
บ้านหลังนี้ในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแต่ว่าจะมีบริการตอกเสาเข็มพร้อมเนาะจ้ะตอกทุก
ค่ะ
ต่อทุกต้น
ทุกอันที่ที่ที่มีเสา
ค่ะ ทุกต้นค่ะ
ใช่ครับ
ทุกต้นที่มีเสา
ค่ะ
อยู่ระเบียงระเบียงก็ต่อ
แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างเนี่ยเจ้าของบ้านสามารถเลือกได้ตามสเต็ปวงเงินที่ตั้งไว้จ้ะตามที่คุยกันได้จ้ะก็คือตามใจเจ้าของบ้านจ้ะแล้วบัดทีนี้เอ่อสมมุติว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเงินบ่พร้อมเด้อจ้ะคุณหลินคุณเอ็ด
ค่ะ อืม
เงินบ่พร้อมสามารถกู้ธนาคารได้บ่คุณหลินคุณเอ็ดนี่มีมีปรึกษาให้บ่ค่ะ
ค่ะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวจะขอนำเสนอเนาะค่ะ คุณแรมเนาะว่า
จ้ะ
สมมุติว่า เอ่อ อั่น ความฝันล่ะ คือคนคนหนึ่งนี่อยากมีบ้านเนาะค่ะ
จ้ะ
แต่ว่า อั่น สิมีเงินเป็นล้านเป็นหยังในบัญชีเรา เราก็ยากอยู่ดอกเนาะค่ะ แต่แต่ละคนเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลย ก็เลย อ่า ถ้าเกิดว่าอยากมีก็ เรานี่ ทั้งเรานี่ ทั้งทีมงานช่างเอนี่ก็สิมีคำปรึกษาให้เนาะค่ะ อย่างเช่นว่า หนึ่ง รับราชการ ถ้ารับราชการนี่ก็จะดี หนึ่ง คือว่าเรามีเงินเดือนประจำแม่นบ่ค่ะ มีสลิปเงินเดือนเนาะ
จ้ะ
สอง ทำงานบริษัทค่ะ เฮ็ดงานบริษัทนี่ก็ซุมื้อนี้เฮ็ดงานบริษัทแฮ่งกู้ได้ง่ายเนาะค่ะ กู้ได้ง่ายแบบ
จ้ะ
เว้า เว้าตรงตรงว่าง่ายกว่า อ่า ข้าราชการอีกค่ะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นมีสลิปเงินเดือน มี อ่า ใบรับรองเงินเดือนเหมือน เหมือน เหมือนข้าราชการ แล้วก็ถ้าค้าขายนี่ก็ได้
จ้ะ
แต่ถ้ากรณีค้าขายนี่ต้องมีจดทะเบียนพาณิชย์
อืม
อย่างน้อยหนึ่งปีขึ้นไป
จ้ะ
ค่ะ ก็มีเอกสารประกอบ เอกสารประกอบนี่ก็คือเดี๋ยวให้คำปรึกษาได้เนาะค่ะ มันยาวเนาะค่ะ ขอขอสิขอนำเสนอสั้นๆเนาะค่ะว่า
อืม
สมมุติว่าเราอยากไปกู้ปุ๊บนี่ ยังบ่ทันได้มีทุนดอก แต่ว่ามาปรึกษาทางทีมงานช่างเอสว่าโอ๊ยคุณหลินคุณเอสเนี่ยอยากได้บ้านละสิเฮ็ดจั่งใดค่อยสิมีจั่งซี้เนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
หนึ่งอันดับแรกที่คุณจะมีก็คือหนึ่งโฉนดที่ดินต้องเป็นของคนกู้หรือของภรรยาหรือของสามีค่ะ
อืม จ้ะ
แล้วก็มาปรึกษาช่างเอสว่าช่างเอสช่วยออกแบบบ้านให้ได้บ่
จ้ะ
ได้ก็จะมาเราจะมานั่งคุยกัน
จ้ะ
เราจะมานั่งคุยกันว่าอ่าอยากได้แบบใด ถ้าเจ้าของบ้านยังบ่ทันได้มีแบบช่างเอสก็สินำเสนอเนาะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็สิถามเจ้าของบ้านว่า อยากได้กี่ห้องนอน
จ้ะ
กี่ห้องน้ำอ่ายังไงอะไรบ้างก็คือเว้าง่ายๆคือออกแบบช่วยกัน
จ้ะ
ช่วยกันออกแบบนะคะช่างเอสแล้วก็สิออกแบบให้พอออกพอออกแบบเรียบร้อยแล้วนี่
อ๋อ
ในการขออนุญาตอ่าก่อสร้างเนาะค่ะ ขออนุญาตก่อสร้างในการดำเนินการในเรื่องต่างๆนี้ช่างเอสจะเดินเรื่องให้หมด ฟรีค่าออกแบบ ฟรีค่าเขียนแบบ แล้วก็ฟรีค่าขออนุญาตก่อสร้างจากอบตหรือเทศบาลค่ะพอได้เอกสารตรงนี้แล้วเราก็ใช้เอกสารของเขาเนี่ย
จ้ะ อืม
ไปยื่นที่ธนาคารค่ะ
อ๋อจ้ะ
ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะ
อัน อันนี้จะเป็นแบบบ้านจ้ะ เป็นแบบของหลังนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ อันนี้ก็คือแบบบ้านเนาะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะ
จ้ะ
เราต้องไปขออนุญาตที่อบต
จ้ะ
ค่ะหรือเทศบาลก่อน
จ้าพี่น้อง ช่างเอสกับคุณหลินน่ะเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นนอกจากจะรับเหมาก่อสร้างแล้ว เพิ่นยังรับปรึกษาในด้านการที่ว่าจั่งเฮ็ดจั่งใดเราค่อยสิได้บ้านมาอยู่ ช่างเอสเนี่ยเลาก็เขียนแบบเป็น แล้วก็รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็มีหน้าที่ในการคุมงาน เลาเฮ็ดได้ซุอย่างก็ ก็สามารถโทรมาปรึกษาเลาได้จ้ะพี่น้อง งามงามพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งงามบ่จ้ะ
<laughs>
อันนี้ก็คือในราคาบ้านหลังใหญ่งบประหยัด ในราคาแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นจ้ะพี่น้อง ถ้ามักฮักสนใจก็สามารถโทรหาช่างเอสได้จ้ะ เบอร์หยังก็จ้ะ
ศูนย์หกสองแปด
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าแปด
แปดเก้าแปด
แปดสี่แปดเก้า
แปดสี่แปดเก้าจ้ะ อันนี้ก็เบอร์ช่างเอส เบอร์คุณหลินเด้อค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกสาม
สามหกสาม
สองหกห้าแปด
สองหกห้าแปดจ้ะพี่น้อง เอาถ้ามักอยากได้บ้านงามๆไปอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง กะขายควายมาซื้อก็ได้จ้ะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> จ้ะ เอามื้อนี้พี่แลมมี่กับช่างเอสกับคุณหลินก็ต้องลาไปก่อนจ้ะมื้อใหม่มื้อหน้ามาพบกับเฮาคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ESan review จ้า มื้อนี้สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณคุณแรมค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า